ระวังศีรษะชนป้อง
ไม่ถึงไม่ทำไมไม่ถึงไม่ถึงอะภาวนาให้ถึง
เดินเดินไปเถอะอย่าบนอย่าบน
ถ้าลงไปแล้วถ่ายบอกว่าบ้านน้ำท่วมได้
ได้แล้วก็ไปขอเงินจากบริษัท 5,000
มาหน่อย
น้ำบริษัทน้ำที่ทำงานน้ำเขาช่วยคุณน้ำลงมา ที่ทำงานมาแล้วช่วย
ที่ทำงานกูช่วย ช่วย ไปเอาใจเขามาไม่ช่วยเขาได้ยังไงล่ะ ที่ทำงานกู
เดี๋ยวก่อนจะฝั่งนี้ก่อน
ที่เขาสูบน้ำออกเนี่ย
นี่วัตถุแบบนี้
น้ำท่วม